คนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือ
ค่ะ ค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอา
เปล่าอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมากเลย
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในไอ้ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อือฮึ อ๋อค่ะ อืมอืมค่ะ
ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ก็เห็นผลชัดเจนเลยครับ ที่ว่า เอ่อที่เป็นเหมือนควันขาวๆข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้น
ค่ะตอนที่เป็นนะคะคุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหล
อืม
หยุดไหลก็ก็ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ที่สัมผัสว่าเอ่อสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
ใช่ค่ะ ทานไปหกเม็ด
อืม
ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ ๆ
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัสได้
ทานไป สองสาม วันนี้แหละ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับ ตอนนี้
อืมค่ะก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืมค่ะอ่าใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะแล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา
อือฮึ
ตามัว
อือฮึ
แล้วก็อะไร
แล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะผ่ามาแล้วแต่ก็ยัง ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยก็เลยสั่ง
อืม
ดีคอนแทค
อืม อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อือฮึ อ๋อค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้อะ
อ่า ประมาณหกเจ็ดวันเนี่ย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค นะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าและแต่วันนี้นะคะพวกจะมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงนะคะมาฟังกันเลยค่ะตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่นะคะก็จะเห็นว่าบุ๊กเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะ ดีคอนแทค ดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ดีคอนแทค นะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะมานะคะแนะนำนะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจำเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะการดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะเพราะว่านะคะเนื่องจากตัว ดีคอนแทค เนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วโด่งดังมากๆนะคะก็ทำให้นะคะมิจฉาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทำสินค้าลอกเลียนแบบแล้วก็จะจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่านะวันนี้นะคะแนะนำนะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสั่งกับบุ๊กของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัว ดีคอนแทค จะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะสีทองแบบนี้นะคะแล้วจะมีพลาสติกนะคะซีลไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าทุกท่านด่านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด่านหนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า คิว อาร์ Code นะคะ คิว อาร์ Code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า คิว อาร์ Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะจะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นการเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะจะเป็นโฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า D Network นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact ตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัท D Network Worldwide สำหรับ อย.นะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะ เลข อย.ระบุชัดเจนนะคะ เราได้รับการยืนยันและรับรองจาก อย.ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ เป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับปุ๊กนะคะ ยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนนะได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะ ไม่มีหมดอายุมีล็อตใหม่มาตลอดเลยนะคะ จากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ ว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะปุ๊กจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะ ให้ตัดสินใจซื้อนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะ ก็คือตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะคะ จะต้องได้รับบัตร เอส เอ็ม อย่างนี้ค่ะ บัตร เอส เอ็ม นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะ หรือว่าเรียกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตร เอส เอ็ม นะคะ ทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้า D-Contact กับบุ๊กนะคะ ได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบุ๊กนะคะได้รับบัตร เอส เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่เพียงแค่นั้นนะคะบุ๊กนะคะยังเป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่และนะคะ ลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะ วันนี้นะคะเรามีภาพนะคะ เก็บภาพมามาฝากทุกท่านนะคะ ว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะ จากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะ ก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่บุ๊กลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลนะคะ ทานผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact เพียงแค่ สอง เม็ดแรกนะคะ สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอาการแสบเคืองหายไป แล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วบุ๊กเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะ ตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะคะ D-Contact ค่อนข้างดังดังมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมนะคะ แล้วการฟื้นฟูอะค่ะ จะเห็นผลยังไงนะคะ สามารถที่จะโทรมาติดต่อวุกได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก่อนที่จะปรับราคา โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน